สิ่งที่อยากจะเตือนหลาย ๆ คลิปแล้วผมก็พูดย้ำเสมอว่าการซื้อต้นกล้าที่ไม่ได้รับการขึ้นทะเบียนนะครับอย่าไปซื้อนอกจากจะเสียเวลาแล้วนะครับท่านก็จะไม่สามารถที่จะตัดซื้อขายไม้ได้แล้วนำส่งออกได้ในอนาคตนะครับ ครับสวัสดีครับบริษัทหนองมู่เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังคงติดตามนะครับแปลง ปลูกไม้ฮวงหัวลี่หรือพยุงไหหลำพยุงเวียดนามของท่านทนายเอกประดิษฐ์นะครับรู้สึกว่าเป็นแปลงที่สี่เนาะ
ครับ
แปลงนี้ก็ทั้งหมดอยู่สิบสองไร่นะครับสิบสองไร่ก็ให้ท่านได้พูดถึงความเป็นมาของแปลงนี้ด้วยว่าเอ๊หลายๆแปลงเนี่ยนะครับตั้งแต่แปลงที่หนึ่งที่สองเนี่ยรู้สึกมีความสวยงามและดูแลสมบูรณ์มากนะครับส่วนแปลงนี้มันมีอะไรที่ต่างจากหลายๆแปลงที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตัวด้านหลังนะครับแปลงนี้ก็จะเห็นว่ามีการปลูกพืชแบบผสมผสานนะครับหลายตัวอย่างเช่นผมก็นึกว่าเป็นสวนไผ่นะครับข้างหลังไม่ใช่นะครับเป็นเสลดพังพรนะครับที่ทุกคนอาจจะปลูกผสมผสานหรือติดต่อมาได้ยังของท่านทนายเอกประดิษฐ์นะครับแล้วก็ตรงต้นไม้ที่อยู่บริเวณด้านหลังนี่นะครับก็เป็นต้นของประดู่นะครับประดู่เดี๋ยวเชิญท่านอธิบายความเป็นมาของแปลงนี้ให้ผู้ที่สนใจนะครับได้แนวคิดเกิดไอเดียในการปลูกไม้นะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับท่านครับครับสวัสดีครับผมทนายเอกประดิษฐ์ประกอบสายนะครับก็พาท่านดรมาชมแปลงปลูกพยุงอันนี้เป็นพยุงเวียดนามนะครับ
ครับครับ
ปลูกที่บ้านโนนไร่หมู่ที่สิบหกตำบลโพทองอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนื้อที่สิบสองไร่ก็ปลูกไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ต้นนะฮะตอนนี้
อืม
ก็ใช้ระบบน้ำหยด นะฮะก็เดิมมันเป็นแปลงปลูกอ้อยนะครับอันนี้ เขาใช้ทำอ้อยแล้วก็มีทำนาตอนที่ลุ่มๆนะครับมีอ้อยสลับกับยูคาลิปตัสนะครับ อันนี้ปลูกมานานผมก็เลยมาปรับเปลี่ยนมาเป็นนี่แหละครับตอนแรกเป็นไม้ประดู่นะครับไม้ประดู่ไม้พยุงพอเสร็จแล้วนี่ปรากฏว่า
อืม
มันขึ้นไม่ดี
อืม
ก็เลย โละมาเป็นพยุงเวียดนามเนี่ยนะครับตามที่เห็นเนี่ยฮะก็ ปลูกห่างกันสี่คูณสี่เมตรอันนี้ตามสูตรเลยนะตามสูตรที่ทางบริษัทแนะนำมาสี่คูณสี่
ครับ
ก็ช่วงบนนี่ใช้เป็นสปริงเกอร์ ช่วงล่างๆก็จะเป็นน้ำหยดนะฮะ
อืม อืม
อันนี้ใช้ ผสมผสานคือบ่อบาดาลแล้วก็ น้ำบนดินก็คือสระที่ขุดสระแล้วก็เอามาทำถนนทำ ถมที่เนี่ยนะฮะ
ดินดินดินมันต่างยังไงกับ
ก็
สองสามแปลงที่ผ่านมาเพราะครับ
ครับ ตรงนี้ผมมาดูแล้วนี่สภาพของดินมันจะไม่ดีนะครับเป็นเขาปลูกอ้อยนี่เขาจะใช้
อืม
หนึ่งสารเคมีสองนะฮะปุ๋ยเคมีนะฮะสารเคมีก็ยาฆ่าหญ้าพวกนี้ก็ทำให้ดินมันเสื่อมสภาพไปมาก
อืม
แล้วก็มาปลูกยูคาลิปตัส ก็ทำให้ ดินเสื่อมสภาพไม่มีคุณภาพนะครับอันนี้ผมปลูกเมื่อวันที่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ
เป็นวันแม่เลย
ครับปลูกวันแม่นะครับตอนแรกก็แปลงแรกแปลงที่หนึ่งก็ปลูกวันพ่ออันนี้เป็นแปลงแปลงที่ปลูกสุดท้ายนะก็คือวันแม่นะครับ
อืมแต่การเจริญเติบโตก็ไม่เท่ากับสองแปลงสามแปลงที่ผ่านมาเนาะ
ครับ อ่า
นะครับแต่ว่าการดูแลต้นไม้ก็เป็นเรื่องปกติครับท่านก็โอเคแล้วแต่สภาพพื้นที่ดินนะครับ
ครับ
แต่ถามว่ามันจะตายไหมมันก็เป็นพืชที่ตายยากเหมือนกันนะครับสำหรับไม้ยืนต้นของกลุ่มพยุงไหหลำพยุงเวียดนามอ่าท่านก็เลือกนะครับสายพันธุ์ที่เป็นเลือกของรู้สึกแปลงนี้เวียดนามทั้งหมด
ครับ เวียดนามทั้งหมดเลยครับตอนนี้
นะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือตัวความอ่าของเวียดนามเนี่ยมันจะมีความคงทน
ครับ
ต่อสภาพอากาศที่ได้ดีกว่าของสายพันธุ์ไหหลำอยู่แล้ว
ครับ
นะครับถ้าสภาพพื้นที่ตัวไหนที่มันโอเค อ่าทุรกันดารมากๆเนี่ยนะครับเราก็พยายามเลือกสายพันธุ์ของเวียดนามนะครับมามันจะมีความทนต่อสภาพอากาศมากกว่า
ครับ
นะครับแต่ด้วยเรื่องของราคารับซื้อหรือแก่นไม้นะครับขนาดของแก่นไม้ก็รับซื้อเท่ากันนะครับไม่ต้องอ่าผู้สนใจหรือว่าผู้ที่ปลูกไปแล้วไม่ต้องไปซีเรียสในเรื่องของ อ่าว่าปลูกไหหลำแล้วจะดีกว่าเวียดนามนะครับปลูกเวียดนามจะดีกว่าไหหลำนะครับราคารับซื้อที่บ้านเราเนี่ยมันเท่ากันอยู่แล้วครับแล้วก็เอาจำนวนกิโลของแก่นไม้มาว่ากันแล้วก็หน้าไม้นะครับแค่นั้นเอง
ครับ
นะครับไม่ต้องไปกังวลเพียงให้เลือกชนิดไม้ที่เหมาะกับสภาพพื้นที่ของตัวเองนะครับแปลงนี้ผมก็แม้ว่ามันจะยังไม่สวยมากเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าในปีต่อไปน่าจะสวยกว่านี้นะครับ
ครับ ครับ
เราอาจจะมีการเพิ่มเติมปุ๋ยลงไปในธาตุในดินนะครับแล้วก็เห็นมีการปลูกพืชแบบต้นไม้ยืนต้นเหมือนกันที่เป็นประดู่นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้มันเป็นประดู่แดงหรือประดู่เหลืองครับ
เป็นประดู่บ้านเรานะครับประดู่ประดู่ประดู่เหลืองนี่แหละฮะประดู่ไทยประดู่เหลือง
อ่า ครับครับอ๋อนะครับมันก็จะโตช้าอยู่นะฮะขนาดประดู่ก็มีความความแข็งแรงทนทานนะฮะ
ครับ ครับอันนี้ไปรับ ต้นกล้ามาจากศูนย์ที่จังหวัดยโสธร นะตรงนั้นนะเป็นกล้าไม้ฟรี
อ๋อครับครับครับ ครับผม
นะของกรมป่าไม้ที่เขาส่งเสริม
ก็ ถ้าใครอยากได้พันธุ์ประดู่ก็โอเค
ครับ
อาจจะประสานท่านทนายมาได้นะครับก็จะไม่ต้องไปซื้อหากันครับเพราะไม้ประดู่ก็เป็นสายพันธุ์ของบ้านเราอยู่แล้วนะครับ
อ่ายินยินดีครับยินแนะนำ ครับ ครับ
มันก็มีศูนย์เพาะชำกล้าไม้แต่ละจังหวัดนะครับก็ลองประสานกันมาดูใครใกล้ที่ไหนก็ลองประสานมานะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่า
ครับครับ
สิ่งที่อยากจะเตือนหลายๆคลิปแล้วผมก็พูดย้ำเสมอว่าการซื้อต้นกล้าที่ไม่ได้รับการขึ้นทะเบียนนะครับอย่าไปซื้อนอกจากจะเสียเวลาแล้วนะครับท่านก็จะไม่สามารถที่จะตัดซื้อขายไม้ได้แล้วนำส่งออกได้ในอนาคตนะครับถามว่าถ้าจะปลูกไปเพื่อมาสร้างเป็นบ้านของเรือนตัวเองใช้ในประเทศนะครับก็โอเคก็ซื้อไปเถอะแต่ต้องมองดูจุดประสงค์ด้วยว่าท่านปลูกแล้วท่านจะขายและส่งออกไหมหรือท่านปลูกแล้วท่านจะเก็บไม้ไปใช้เองนะครับอันนั้นก็ต้องดูด้วยนะครับก็ต้องศึกษาข้อกฎหมายนะครับนะไม้ที่ติดในบัญชีสองไซเตสเนี่ยอย่างไรก็แล้วแต่ให้ศึกษาข้อมูลก่อนแล้วให้ศึกษาข้อกฎหมายด้วยหาก ไม่มีความรู้หรือเพิ่งศึกษานะครับอาจจะศึกษาข้อมูลจากทางอินเทอร์เน็ตหรืออาจจะโทรไปสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างเช่นหน่วยงานไซเตสของกรมวิชาการเกษตรก็ได้นะครับค้นจาก Google ก็จะเห็นข้อมูลนะครับ search เข้าไปได้เลยก็โทรสอบถามได้ว่าไม้ชนิดไหนบ้างที่มันเป็นไม้ที่ติดในบัญชีมันจะมีบัญชีหนึ่งไซเตสบัญชีสองไซเตสอย่างเงี้ยนะครับแล้วขั้นตอนของข้อกฎหมายมันมีข้อบัญญัติไว้อย่างไรนะครับอันนี้ต้องศึกษานะครับไม่ใช่ว่าเราปลูกว่าปลูกไม้อะไรก็ได้ได้ขายอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องมองดูมูลค่าของไม้ด้วยนะครับ หากใครนะครับนอกจากที่จะเรียนรู้เรื่องไม้ในแปลงของท่านนะครับมาดูแปลงของท่านทั้งหกแปลงนะครับตอนนี้เราอยู่ในแปลงที่สี่เนี่ยอ่าหรือจะซื้อต้นกล้าพันธุ์นะครับไม่ต้องเดินทางไปที่บริษัทก็ได้นะครับเปลืองค่าใช้จ่ายเฉยๆนะครับอย่างน้อยก็ได้ประหยัดค่ารถค่าน้ำมันก็สามารถติดต่อได้ที่ท่านทนายเอกประดิษฐ์ได้นะครับที่เบอร์โทร
ครับยินดีครับ ครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด หก นะครับ
ครับ นอกจากที่จะติดต่อเรื่องไม้คุยเรื่องไม้กับท่านได้แล้วนะครับในข้อกฎหมายต่างๆนะครับหากเกษตรกรหรือประชาชนมีข้อพิพาทนะครับมีปัญหาในเรื่องของกฎหมายนะครับ
ครับ
อยากได้ความรู้นะครับอยากได้ข้อคำแนะนำก็สามารถโทรประสานท่านได้ท่านยินดีที่จะให้ช่วยเหลือก็ถือว่าเป็นทนายที่มีความรู้ความสามารถนะครับที่จะช่วยเหลือประชาชนนะครับที่กำลังเดือดร้อนนะฮะทุกวันนี้เรื่องข้อกฎหมายนี่ถ้าใครไม่รู้เนี่ยเราก็จะโดนหลอกได้ง่ายนะครับก็ต้องปรึกษาท่านได้นะครับก็ฝากไว้สำหรับเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งครับท่านครับ
ครับยินดีครับ ครับผม ครับ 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 ศูนย์ แปด หก
ครับ
สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด หก นะ
ครับผมยังไงก็ฝากไว้นะครับมาเยี่ยมชมสวนใกล้บ้านเราท่านมีแนวความคิดที่ไปไกลแล้วหากใครยังลังเลอยู่สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามเบอร์โทรได้ที่ยังผมโดยตรงหรือโทรเข้ามายังเบอร์โทรบริษัทหรือโทรเข้ามาที่เบอร์โทรของท่านทนายเอกประดิษฐ์ได้นะครับก็หากสวนใดที่ผมยังไม่ได้ไปเยี่ยมชมนะครับก็ให้ประสานเลขาผมมาได้นะครับบางทีผมก็แจ้งไปทางกลุ่มแล้วหรือประสานมาที่ศูนย์ต่างๆที่เราให้บริการทั่วประเทศหรือตัวแทนทั่วประเทศเราได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมแปลงที่ห้า
ครับ
ในคลิปต่อๆไปขอบคุณมากครับขอบคุณท่านมากครับ
ครับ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 ผมครับครับขอบคุณครับผม